สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมกลับมาเจอกันที่หวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ เป็นหวยลาววันจันทร์ ชุดนี้นะคะเป็นชุด สี่ ตัวที่แบบในการปักหลักในงวดสุดท้ายนะคะทำการปักหลักไว้ให้แล้ว สถิติย้อนหลัง สาม งวดติดนะคะสำหรับชุดนี้ก็จะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สูตรเหมือนเดิมนะคะ ใช้จากตัวเลขสี่สูตรนะคะ ก็จะมีสูตรแรกเลยเนี่ย สูตรที่หนึ่งคือหลักพันบวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยห้า สูตรที่สองใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยนะคะ อันนี้หลักร้อยนะ ไม่ใช่หลักร้อยนะ หลักร้อยคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยสาม พอเป็นสูตรที่สามนะคะ เราก็ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยสาม สูตรที่สี่ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง หลักสิบ แล้วก็บวกด้วยแปดนะคะ ก็จะได้ค่าตัวเลขสูตรละหนึ่งตัวออกมา ทำการจับชุด สูตรนี้นะคะ จะเห็นว่าแนวทางมันจะไม่มีสูตรที่ซ้ำจากงวดที่แล้วเลย เพราะว่า งวดที่แล้วออกเป็น เก้าเก้าห้าเก้า นะคะ ซึ่งถ้าที่สังเกตหวยลาวเนี่ยออกเป็นเลขแบบเนี้ย เลขซ้ำ เลขซ้ำแบบเนี้ย ประมาณสี่งวดแล้วนะคะ สี่งวดห้างวดนะที่เห็น งวดที่แล้วออกซ้ำสามตัวเลย เก้าตัว อ่า เก้า สามตัวเลยนะคะ ก็เลยทำให้สูตรที่คำนวณเมื่องวดที่แล้วเนี่ยหลุดเกือบหมดเลยนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่คำนวณขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เราก็มาเริ่มดูตัวเลขของงวดวันที่ ยี่สิบเก้า หลักพันเนี่ยก็คือเลขสี่ หลักสิบคือเลขหนึ่ง หลักหน่วยเนี่ยคือเลขสามนะคะ เราก็มีบวกด้วยเลขห้า ใช้เลขสี่บวกด้วยหนึ่ง เท่ากับห้า ห้าบวกด้วยสาม เท่ากับแปด แปดบวกกับห้า เท่ากับสิบสาม สูตรที่สองใช้หลักหมื่นก็คือเลขห้า หลักร้อยก็คือเลขสี่คูณสองเท่ากับแปด หลักสิบคือเลขหนึ่ง หลักหน่วยก็คือเลขสามนะคะ บวกด้วยสาม ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะคะ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ก็เป็นเลขศูนย์ สูตรที่สามเราจะใช้หลักหมื่นก็คือเลขห้า ห้าคูณด้วยสามเท่ากับสิบห้า หลักพันคือเลขสี่ บวกด้วยสามนะคะ ห้าบวกกับสี่ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกกับสามได้เท่ากับสิบสอง สูตรที่สามนะคะ สูตรที่สี่นะคะ เราใช้หลักหมื่นก็คือเลขห้า หลักร้อยคือเลขสี่คูณสองได้แปด บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยแปด ห้าบวกด้วยแปดเท่ากับสิบสาม สามบวกด้วยหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกด้วยแปดเท่ากับสิบสองนะคะ สามศูนย์สองสอง วันที่หนึ่ง อ่ะ วันที่สองกรกฎาคม สามสองสองศูนย์นะคะ รอบนี้ก็จะมีตัวเลขหลักพัน อันนี้ตรงสุดละ แล้วก็สามตำแหน่งนี้สลับกัน มาดูงวดที่สองกรกฎาคมนะคะ สูตรแรกเราใช้หลักพันขึ้นต้นมาเป็นเลขสาม หลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะคะ บวกด้วย ห้า สามบวกสองได้เท่ากับห้า ห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบ เป็นเลขศูนย์ สูตรนี้นะคะ สูตรที่สองใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยคูณสอง สองคูณสองเท่ากับสี่ บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหน่วย บวกด้วยสามคงที่นะคะ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบ เอาเลขศูนย์มา สูตรที่สามเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งคูณสามเท่ากับสาม บวกด้วยหลักพัน หลักพันคือเลขสาม บวกด้วยสามคงที่ค่ะ สามบวกสามได้เท่ากับหก หกบวกสามได้เท่ากับเก้า สูตรที่สี่ใช้หลักหมื่น หลักร้อยคูณสองนะคะ สองคูณสองได้เท่ากับสี่ หลักสิบก็คือเลขสอง บวกด้วยแปด หนึ่งบวกด้วยสี่ เท่ากับห้า ห้าบวกกับสอง ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกแปด ได้เท่ากับสิบห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า นะคะสำหรับการคำนวณในรอบนี้ ซึ่งวันที่หก กรกฎาคมนะคะ ผลที่ออกก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า รอบนี้จะมีหลักพันกับหลักร้อยตรงนะคะ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วย อันนี้สลับตำแหน่งกัน งวดวันที่หกนะคะ หลักพันเลย สูตรแรกใช้หลักพันก็คือเลขศูนย์ หลักสิบคือเลขห้า หลักหน่วยก็คือเลขเก้า บวกด้วยห้านะคะ ห้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกกับห้า ได้เท่ากับ เก้านะคะ สูตรที่สองเราใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ หลักสิบรอบนี้คือห้า หลักหน่วยคือเลขเก้า บวกด้วยสาม สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกกับเก้าได้เท่ากับสิบหกนะคะ หกบวกกับสามได้เท่ากับเก้า ทีนี้มาดูสูตรที่สองนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง สองคูณสามได้เท่ากับหก หลักพันคือเลขศูนย์ บวกด้วยสาม หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสามได้ ได้เก้า เก้า สามตัวแล้วนะคะ สูตรที่ สี่ ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองก็คือศูนย์คูณสอง บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขห้า บวกด้วยแปด ห้าบวกกับอ่าสองบวกกับศูนย์นะคะได้เท่ากับสอง สองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบห้า จะได้ตัวเลขเป็นเก้าเก้าเก้าห้านะคะ งวดที่แล้วเลยที่เพิ่งผ่านไปเก้าเก้าห้าเก้า ก็จะมีสองหลักนี้นะคะที่ตรงแล้วก็สลับตำแหน่งกันสำหรับสองหลักสุดท้าย สูตรแรกนะคะสำหรับวันที่เก้ากรกฎาคมหลักพันเลขเก้านะคะ หลักสิบก็คือเลขห้า หลักหน่วยคือเลขเก้า บวกด้วยห้าคงที่นะคะ เก้าบวกห้าได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกเก้าได้เท่ากับสิบสาม สามบวกกับห้าได้เท่ากับแปด ได้เลขแปดนะคะ ตัวที่สองใช้หลักหมื่น หลักร้อยคูณสอง เก้า สอง สิบแปดได้สิบแปด หลักสิบคือเลขห้า หลักหน่วยคือเลขเก้า บวกด้วยสาม แปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก หกบวกห้าเท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับเก้าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม สูตรที่สามใช้หลักหมื่นก็คือเลขแปดนะคะแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ หลักพันรอบนี้คือเลขเก้าบวกด้วยสาม สี่บวกสามอ่ะสี่บวกเก้าได้เท่ากับสิบสามนะคะสามบวกสามได้เท่ากับหก สูตรสุดท้ายใช้หลักหมื่นก็คือเลขแปด หลักร้อยคูณสอง เก้า สองได้สิบแปด หลักสิบคือเลขห้า บวกด้วยแปด คงที่นะคะ แปดบวกแปด ได้เท่ากับสิบหกนะคะ หกบวกห้า ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้าอ่ะได้เลขเก้ามาอีกแล้วนะคะเก้านี้จะมาอย่างงวดนี้ มีเก้าแล้วนะคะรอบที่แล้วมีเก้าไปสามตัวเลยรอบนี้ยังคำนวณเจอเก้าอยู่นะคะก็ไม่เป็นไรตัวเลขที่เราปักหลักมาให้นะคะก็คือชุดแปด สาม หก เก้านะก็ลองมาจับชุดสองตัวสามตัวกันดูจากตรงนี้ แปด สาม หก เก้า สองตัวเนาะมันก็จะได้หกชุดอยู่แล้ว แปด สามนะคะ แปด หก แปด เก้านะคะแล้วมันก็จะมีสาม หก สาม เก้า หก เก้า นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว จับชุดสามตัวนะคะแบบยังไม่ปักหลัก ได้ประมาณสี่ชุดนะคะ แปด สาม หก แปด สาม เก้า สาม หก เก้า แล้วก็ แปด หก เก้า อ่ะ อันเนี้ยครบแล้วนะคะ ก็จะได้จากตัวเลขสี่ตัว จับเป็นสองตัวบนล่างนะคะ ได้ทั้งหมดหกชุด แล้วพอจับแยกเป็นชุดสามตัวก็จะได้สี่ชุด อันนี้ชุดนี้เนี่ยไม่ปักหลัก ถ้าสาม หก เก้า ตัวนี้เนี่ย อันนี้คือตรงตามตำแหน่งที่ปักมานะคะ สอง สาม ตัวที่เหลือเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นชุดที่จับชุดแยก ไอ้จับชุดรวมมาจากข้างบน ตัวเลขนะคะ เกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ เห็นสถิติดีๆ เดินดีๆ ก็เราต้องดูย้อนหลังด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง มีที่มาที่ไปยังไงสำหรับสูตรแต่ละสูตรที่นำมาเสนอนะคะ ไม่ได้ตัวเลขสมมติมั่วๆขึ้นมานะ มีที่มาที่ไปทุกตัวเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ